สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ วันนี้เช้ามากเลยก็แบบว่านกกำลังแบบร้องเสียงดังนะคะ อ่ะโอเคค่ะ วันนี้เราอยู่กับต้นเทียนหยดค่ะ จริงๆต้นเทียนหยดอ่ะควรเป็นต้นลำดับแรกๆเลยเนาะที่ทำเพราะว่า มันเป็นแบบ top five ที่ขายดีนะคะ แต่ว่าเราว่าเทียนหยดอ่ะเป็นต้นที่ไม่ค่อยจะนิยมขยายพันธุ์มากเท่าต้นอื่นๆนะคะ เพราะว่าเราว่าเทียนหยดเป็นต้นที่มีในตลาดทั้งปีอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าซื้อง่ายกว่านะ เพราะว่าไม่ว่าจะไปตลาดในเดือนไหนๆก็จะเจอนะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงค่ะ ต้นเทียนหยดเนาะเราอะ ไม่เคยเลี้ยงแบบเป็นกระถางใหญ่เลยนะ ก็ซื้อมาแบบเป็นกระถางแบบเนี้ย แล้วก็ขาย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 ไม่เคยแบบว่าเปลี่ยนกระถางเก็บไว้เองเลยนะคะ เพราะว่าทุกๆบ้านก็จะมีเทียนหยดเนาะไม่ม่วงเข้มก็ม่วงอ่อนนะคะ สีขาวก็มีเหมือนว่าก็ไปดูกับเขาก็ได้อะเขาจะปะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเก็บเทียนหยดไว้สักต้นจังเลยนะคะ อย่างนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ เทียนหยดอย่างที่บอกว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ เอาสังเกตง่ายว่าไม้ไหนเลี้ยงง่ายก็คือไปที่ร้านต้นไม้เดือนไหนเจอก็คือเลี้ยงง่ายนะคะ อย่างเทียนหยดเนี่ยเป็นต้นที่เราแบบมีขายตลอดทั้งปีนะคะ เทียนหยดจะมี3สีนะคะ ที่เห็นกันบ่อยๆเลยใช่ไหมก็คือม่วงเข้มนะคะ อ่ะตามสวนไหนๆเนี่ยแบบตามสวนสาธารณะเนี่ยก็จะมีม่วงเข้มนะคะ ที่ปลูกลงดินแล้วก็เป็นกอๆใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีสีม่วงอ่อนนะคะ สีม่วงอ่อนช่วงนี้ต้นเล็กเพราะว่าเพิ่งผ่านหน้าฝนมา แล้วก็เขาอ่ะโดนฝนแล้วก็ทำให้เขาแบบอาจจะมีสารเคมีหรืออะไรจากฝนเนี่ยค่ะ ที่ทำให้ต้นสีม่วงอ่อนเนี่ยไม่ค่อยโตนะคะ แต่อันนี้คือเริ่มดีขึ้นและเริ่มมีดอกตูมเนาะแล้วก็ให้ลองสังเกตว่าเริ่มมีแบบยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ยอดเก่าก็จะแห้งลงไป แต่ว่าจริงๆแล้วเทียนหยดไม่ได้แพ้ฝนนะคะ สีเนี้ยมันเป็น สีเนี้ยมันแบบว่าอย่างที่บอกแหละ ว่าแบบบางทีในฝนก็จะมีแบบพวกสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต้นสีม่วงเข้มอะช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาก็โดนเหมือนกันนะคะ โตแต่ว่าใบไม่สวยค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งค่ะ คือสีขาว เนี่ย สีขาว ชื่อก็ตามลักษณะของเขาเลยนะคะ ดอกเขาเหมือนเทียนหยด แล้วก็จะมีเม็ดแบบเนี้ยเหมือนเป็นน้ำตาเทียนอะนะคะ สีขาวเนี่ยค่ะ บอกให้เลยว่ามี2สายพันธุ์นะคะ อันนี้สายพันธุ์ปกติเนาะ แล้วก็จะมีสายพันธุ์ใหม่ที่เขาพัฒนาขึ้นมานะคะ เขาคือใครไม่รู้นะ ซึ่งลักษณะใบก็จะไม่เหมือนกันค่ะ เทียบให้ใบพันธุ์ใหม่เนี่ยจะกลมกว่า เห็นไหม อันนี้พันธุ์เก่า อันนี้พันธุ์ใหม่ แล้วอีกอย่างนึงค่ะ ดอกหอม หอมแบบ หอมหวานๆอ่ะ หอมแบบน้ำหอม เคาน์เตอร์แบรนด์ หอมจริงๆนะคะ ถ้าหากว่าใครซื้อเทียนหยดร้านเราอะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้พันธุ์หอมอะก็คือแบบแจ้งได้นะแต่ลักษณะข้อเสียของต้นพันธุ์ใหม่ที่ดอกหอมเนี่ยเขาจะเก้งก้างนิดนึงใบเขาจะไม่พุ่มเห็นไหมไม่แน่นเท่าต้นเนี้ยนะคะต้นเนี้ยคือแบบสูงได้2 เมตรเลยนะคะสีขาวอันใหญ่นะคะสีขาวก็จะต้นใหญ่ สูงลักษณะเขาจะทรงสูงกว่าสีม่วงอะค่ะถ้าพูดถึงม่วงอ่อนก็จะเป็นน้องเล็กเลยนะคะก็จะไม่มีทรงพุ่มที่ใหญ่มากเท่าต้นสีม่วงเข้มเนาะเขาก็เลยนิยมปลูกม่วงเข้มกันมากกว่านะคะปัญหาที่เจอก็ไม่ค่อยเจออะไรนะคะก็จะมีแค่แบบหน้าฝนที่มีสารเคมีมาโดนใบเขาบ้างนะคะตามธรรมชาติก็พอหมดหน้าฝนเราก็ตัดแต่งนะคะให้ใบที่เสียเนี่ยหายไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่ค่ะส่วนการดูแลนะคะให้เรารดน้ำทุกวันได้เลยนะคะชอบแดด 100% เลยค่ะทุกคนสมมุติว่าเราซื้อไปเป็นกระถางแบบนี้ใช่ไหมเราก็ตัดแต่งนะคะพวกดอกแห้งดอกโรยเนาะแล้วก็ถ้าหากว่าถอดกระถางดูนะเนี่ย อันนี้ก็เริ่มจะต้องเปลี่ยนกระถางเขาแล้วนะคะรากเขาเริ่มเยอะแหละเราเปลี่ยนกระถางเขาเนาะเขาก็จะโตขึ้นเนาะได้รับไปต้นเล็กๆอ่ะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลอะไรนะคะเดี๋ยวเขาก็โตเนาะเดี๋ยวเราให้ดูต้นที่ขาดปุ๋ยนะคะต้นนี้คือต้นที่แบบไปขุดมาจากสวนเนาะก็เป็นต้นที่ไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้น้ำไม่ได้อะไรทั้งนั้นค่ะเนี่ยถ้าสมมติทุกคนทิ้งไว้ใช่ไหมเขาก็จะแบบไม่มีสารอาหารที่จะไปรวบรวมเพื่อที่จะออกดอกนะคะจริงๆรากเทียนหยดเนี่ยไม่ได้ยึดเกาะเยอะอะไรเนาะ ถ้าหากว่าจะเลี้ยงไว้ในกระถางเดิมแบบเนี้ยก็ลองดูสัก 3-4 เดือนก็พอแล้วไม่ต้องไปเลี้ยงในนี้นานนะคะต่อให้รากเขาไม่พันเยอะก็จริงอะแต่ว่าสารอาหารในดินอะมันหมดแล้วสมมติว่าเราใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกอะค่ะมันก็จะทำให้ดินอะเสื่อมสภาพนะคะก็เปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เขาด้วยค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกวันนี้ก็คือมีลูกค้าคนหนึ่งมาซื้อต้นไม้เราแล้วก็สั่งเทียนหยดแต่ทีเนี้ยเหมือนเขาไปศึกษาหาข้อมูลมาว่าในเทียนหยดอะมันมีเม็ดแบบนี้ใช่ไหมเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำตาเทียนนะคะแล้วในเนี้ยมันมีสารนะคะ สารที่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงก็เขาก็เกรงว่าสัตว์เลี้ยงที่บ้านเขาเนี่ยจะมาเผลอกินเนาะเขาก็เลยแบบขอเปลี่ยนเป็นต้นอื่นจะบอกว่าในเม็ดเนี่ยมันมีสารนะคะทีนี้มีลูกค้าหลายคนนะเห็นความสวยงามของเขาอะแล้วก็ถามว่า ดอกเทียนหยดกินได้ไหมนะคะเราไม่แนะนำเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นดอกไม้ที่กินได้ค่ะมันก็จะมีทางแลบอะเนาะเขาก็จะบอกออกมานะคะว่ากินได้หรือกินไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าให้ปลอดภัยอะอย่าไปทานเลยทุกคนเอาแบบดอกไม้ทานได้ในบ้านเรามีเยอะนะคะอันนี้ก็เก็บไว้ดูสวยๆค่ะเดี๋ยวนี้เรามาเปลี่ยนกระถางเขากันนะคะเพราะว่าอย่างต้นเนี้ยเราไม่ได้ดูแลเขาเลยนะคะดินนะคะปกติเทียนหยดเขาเป็นต้นที่อย่างที่บอกว่าเลี้ยงง่ายเนาะเราก็ใช้อินทรีย์วัตถุผสมกับกาบมะพร้าวเข้าไปนะคะวันนี้เราใช้มูลไส้เดือนนะคะแล้วก็ใบกำปูหมักนะคะปูนขาวกันเชื้อรานะคะแล้วก็กาบมะพร้าวค่ะ ถ้าต้นสูงแล้วก็ไม่ต้องรองก้นนะคะ แล้วเราก็ ตัดแต่งเขานะคะ ถ้าอยากให้มันเป็นพุ่มเราต้องตัดไปเลยไม่ต้องเสียดาย เหลือไว้แค่แบบ2ใบก็พอนะคะ อันนี้ถ้าหากว่าใครเสียดายก็เอาไปปักลงในปุ๋ยมะพร้าวหรือว่าแกบดำได้เลยนะคะ เขาก็ขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องอบนะ เนี่ยค่ะ ตัดไว้เท่านี้เนาะเราก็รดน้ำนะคะ แล้วก็อีกสัก7วันเราก็ใส่ปุ๋ยให้เขาค่ะ ก็สวยแหละ ถ้าหากว่าทุกคนไปเดินตามตลาดต้นไม้อะค่ะสีที่จะเห็นบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือม่วงเข้มนะ ม่วงเข้มเขาจะสูงแล้วก็โตเร็วเนาะเขาก็จะใส่ไว้ในกระถางไซส์ 11 นิ้วนะคะ แล้วก็ซื้อกลับมาได้ หรือถ้าหากว่าอยากได้สีขาวหรือสีม่วงอ่อนเนี่ย ก็ลองดูในออนไลน์นะคะ ก็จะง่ายกว่า อย่างแบบเราเข้าใจแหละ เราเคยแบบไปเดินหาในตลาดเหนื่อยนะ กว่าจะเจอนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีว่าไซส์ 6 นิ้วนะคะ เพราะว่าเอาทางธุรกิจเนาะ ก็ถ้าใส่ 11 นิ้วก็จะได้กำไรมากกว่านะคะ ลองสอบถามได้นะคะ ถ้าสมมติว่าอยากได้สีไหนหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับต้นเทียนหยดนะคะ ไม่ยากจริงๆค่ะต้นนี้ปัญหาในการเลี้ยงเทียนหยดเนี่ยไม่ค่อยเจอกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ Chookaearth ไปก่อนสวัสดีค่ะ